สนใจที่กำลังมองหาในเรื่องของระบบนะคะ Security Lock System เรียนเชิญได้เลยเรามีโชว์รูมสวยๆงดงามมากเลยนะคะ อยู่ที่ด้านในชั้น M นะคะบริเวณด้านในของ Hardware House ของเรานั่นเองเดินตรงไปเลยค่ะ มีทุกสิ่งอันที่คุณนั้นได้เลือกสรรกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Car Park Solution System นะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของ Face Scan นะคะ Fingerprint นะคะ Fingerprint Access Control Thermal With Camera ตรงนี้ขอบอกได้เลยนะคะว่าครบครันในหนึ่งเดียว และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะระบบ Car Park ต่างโอ้โห บอกได้เลยค่ะว่าเวลาแค่ 15 นาทีนี้ ไม่สามารถที่จะสรุปได้อย่างแน่นอนนะคะว่าในเรื่องของคุณประโยชน์ แล้วก็ในเรื่องของนวัตกรรมที่เด็ด ๆ แบบนี้นะคะ เราได้ขนขบวนกันมาเยอะมากแค่ไหนอะไรค่ะและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะในเรื่องของการที่เราได้นำเอาโชว์รูมนี่เอง มานำไว้ณพันทิปประตูน้ำนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเพิ่มความสะดวกสบายให้กับทุกๆท่านเลยที่กำลังมองหาระบบ Lock Security Lock System ของเรานั่นเองนะคะ วันนี้พิเศษสุดเลยสำหรับลูกค้าค่ะลดสูงสุดถึง 40%